ตัวนี้ก็สี่ร้อย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กับพบกับเขียวช่องอะไรก็ปลูกนะครับ วันนี้คลิปนี้เราจะมาทำการชำหน่อ เป็นชำหน่อแคคตัสนะครับ อันนี้เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่น ตุ๊กตาญี่ปุ่นไม้น่ารักน่ารักสำหรับ คนที่ชอบการปลูกไม้ ตระกูลแคคตัสมีหนามนะ มีดอกสวยงาม ดอกสีเหลืองๆเนี่ยจะเห็นว่า เป็น แตกหน่อออกมาเยอะ เราจะใช้วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเด็ด เด็ดหน่อเด็ดที่มันออกมาเนี้ยไปทำการปลูก ซึ่งตระกูลนี้นะครับปลูกง่ายแล้วก็ ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะสำหรับตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ เป็นไม้ที่เด็ดหน่อชำติดง่าย จะปาดก็ได้นะพี่น้องครับเนี่ยคนไหนชอบไม้กลุ่มกออยากได้ไม้แบบ นี่คือไม้ที่ผมซื้อเข้ามานะทำการซื้อมาหนึ่งร้อยกระถาง แล้วผมก็ปาดจะเห็นรอยปาดนะ ปาดเพื่อไปชำก็จะได้มาอีกหนึ่งร้อยกระถาง นี่เป็นวิธีการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายของผมนะครับ คืออยากได้ไม้ฟอร์มกอด้วย อยากได้หน่อเยอะๆด้วย อ่าเราก็ปาดแล้วก็เอายอดมาชำเมื่อยอดมันติดมันก็จะออกหน่อ ออกเนี่ยเยอะๆ ซึ่งตอนนี้ไม้กำลังมีดอกสวย ที่แหว่งๆหายไปเนี่ยคือ ขายมั่งขอขอมั่งแลกมาอย่างอื่น ก็เพราะว่าเป็นบ้านสวนนะครับจะทำบอนไซขายเป็นอาชีพหลัก อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวก็ มาวางไว้เวลาลูกค้ามาก็ หรือเขาตั้งใจมาซื้อเอาไปเลี้ยงต่อเนี่ยมันก็จะน่ารัก เรามาถึงการ หาไม้ไปชำ สำหรับ ตุ๊กตาญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผมว่ามันเป็นอะไรที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะป่าชำก็ติดง่ายเด็ดหน่อก็ง่าย เดี๋ยวเรามาหาหน่อที่มันใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน นี่ ก็ ใหญ่กว่านี้ก็ได้หรือประมาณนี้ก็ดี มันติดง่ายครับ เด็ดง่าย ๆ แบบเนี้ย เด็ดเลย ผมก็เด็ดนะมันมือเดียวเนาะเนี่ยเห็นไหม เด็ดมา ก็จะได้หน่อมาประมาณนี้นะ ก็ปล่อยวางทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ เพื่อที่จะให้แผลมันแห้งเดี๋ยวมันจะเน่าแล้วเราก็ไปชำ ถาดนี้ก็เป็นถาดที่ทำการเด็ดหน่อมาชำนะครับ พี่น้องก็ เนี่ยอันนี้เป็นรุ่นแรกๆที่ผมชำแล้ว แล้วแต่ ว่าสะดวกแบบไหนจะชำรวม อ่าพอตหนึ่งหรือว่ากระถางหนึ่งหลายๆหน่อหรือว่าจะชำแยกเลยก็ได้ มันก็มีความสะดวกแตกต่างกันนะ คือแบบนี้มันก็ได้ต้นเดียวๆแต่ว่า มันก็พอติดมาแล้วมันโตแล้วก็ขายได้เลย โดยไม่ต้องมาแยกตามหลังสำหรับคนที่กว้างนะ คนที่แคบ จะชำรวมแบบนี้ก็ได้นะ ผมว่าก็โอเค อย่างที่บอกเป็นไม้ชำง่าย ดินที่ปลูกก็เป็นดินผสมทราย ดินใบก้ามปูผสมทรายหยาบ แล้วก็ อันนี้ส่วนส่วนในกระถางพวกนี้จะมีหินภูเขาไฟ ปนมาด้วยเพราะว่าเป็น เป็นเป็นดินที่ใช้จากการปลูกบอนไซของผมนะครับ แล้วก็ทำการชำ เนี่ย ชำก็จิ้มไปเงี้ยครับ จิ้มเลยแตะแตะ ผมก็จะใช้ง่ายๆวิธีง่ายๆแบบนี้ครับ เพราะว่า ลดขั้นตอนยุ่งยาก อ่าเพราะว่าเราต้องการแค่ขยายพันธุ์พวกนี้เป็นไม้ที่ติดหมดแล้วนะออกรากหมดแล้วพวกเนี้ย แต่นี่เรามาชำปนได้อันนี้เป็นชำตัวอย่างให้ดูซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ไม้เพิ่มไปเรื่อยๆ เนี่ย การปักชำสำหรับแคคตัสนะพี่น้องนะ นี่ก็จะเป็นพวกคอนโดนางฟ้าเล็ก เดี๋ยวเราจะมานำเสนอในคลิปต่อไป ก็ทำแบบง่ายๆบ้านๆอย่างที่บอกนะครับ พวกนี้จะเป็นยิมโนด่าง ตัวนี้จะเป็นตัวแพงนะ <laughs> ตัวนี้แพงๆอยู่พอสมควรนะพี่น้อง ตัวนี้ก็สี่ร้อย <laughs> ตัวแค่เนี้ยสี่ร้อยนะ คือช่วงนี้ แคคตัสเป็นอะไรที่กำลังเป็นที่นิยม นี่ก็ซื้อเป็น พอตเข้ามา ซึ่งออกด่างกี่หัวยังไม่รู้เลยยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้นะครับกับอะไรก็ปลูกโดยเขียวนะครับ เป็นสวน สไตล์บอนไซแต่ว่าช่องนี้ทำแบบ เป็นไม้ที่เป็นงานอดิเรกเป็นอะไรก็ชอบก็ปลูกไป ก็ปลูกไปเรื่อยๆ อะไรก็ปลูกตามชื่อช่องตามคอนเซปต์ ไปแล้วครับสวัสดีครับ